เรื่องสุดท้ายที่นายสุเทพตั้งฉายารัฐบาล ปูว่าโจรห้าร้อย ผมมองว่านี่คือการลักษณะเป็นการโกหกประชาชนหน้าด้านๆแล้วกล่าวหารัฐบาลว่า เป็นโจรห้าร้อยบ้างหมดความชอบธรรมไม่เคารพกฎหมายซึ่งวันนี้ก็เห็นนะครับ ว่านางสาวยิ่งลักษณ์วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมท่านก็ไปที่องค์กรอิสระคือปปช.นางสาวยิ่งลักษณ์ก็เคารพกฎหมาย แล้วก็เดินทางไปที่ปปช.ไม่เหมือนกับที่สิ่งที่นายสุเทพ ต่างกันครับ นางสาวยิ่งลักษณ์มีคดีความถูกกล่าวหาวันนี้เมื่อครบกำหนด สามสิบเอ็ด มีนาก็ไปปปช.ก็เดินทางไปปปช.ครับ ซึ่งผมก็ดูว่า จากเว็บไซต์ข่าวต่างๆก็เสนอว่านางสาวยิ่งลักษณ์ พร้อมรับ ทราบข้อกล่าวหาก็ไปชี้แจงกับปปช.ตามกำหนดแต่นายสุเทพที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี รัฐบาลเป็นโจรห้าร้อยแต่พฤติกรรมตรงกันข้ามครับ หนีหมายจับคดี กบฏ หนีหมายจับคดีพอผิดพรกฉุกเฉินและหนีหมายจับ คดีสำคัญครับสลายการชุมนุม ที่คนเสียชีวิตเก้าสิบกว่าศพเจ็บ สองพัน กว่านายสุเทพยังไม่รับผิดชอบครับ และที่สำคัญนายสุเทพบอกว่ารัฐบาลหมดความชอบธรรม ลักษณะโกงกินผมถามเลยว่า คดี ที่พวกผมยื่นต่อปปช.ยื่นต่อ กรมสอบสวนคดีพิเศษและเรื่องอยู่ที่ปปช.ขณะนี้เรื่องโรงพักทดแทน เหลือแต่เสาแต่ตอ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้าน สามร้อยเก้าสิบหก สถานีนายสุเทพก็ไม่เคยตอบ คดีเรื่องน้ำมันปาล์มก็ยังไม่เคยตอบ คดีเรื่องแฟลตตำรวจก็ไม่เคยตอบ ผมจึงบอกว่านายสุเทพเนี่ย โครงการทุจริตไทยเข้มแข็งก็เหมือนกัน เอส พี สอง เนี่ยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์นายสุเทพ วันนี้ อดีตเลขา อาชีวะเนี่ยเขาถูกให้ออกจากราชการนะครับวันนี้ผมก็รอแต่นักการเมือง ว่าเมื่อไรฝ่ายบริหาร ที่ยื่นถูกยื่นตรวจสอบเรื่องนี้จะได้ถูกดำเนินการจากปปช.เสียที ผมบอกว่านายสุเทพปากดีอย่างนะที่กล่าวหารัฐบาลว่าเป็นโจรห้าร้อยสุดท้ายน่าจะเป็นนายสุเทพใช่หรือไม่นะครับผมต้องถาม คือมองอย่างอื่นไม่ได้ครับว่านายสุเทพวันนี้ที่อยู่ได้ปากเก่งอย่างนี้เพราะเป็นม็อบมีเส้นครับ ถ้ามีไม่มีเส้นน่ะ ผมว่าคงเหลือไม่ถึงห้าร้อยแล้วครับ โดนไปนานแล้ว